ท่านพี่
โอ้ ตบเข่าฉาด
มันเหิมเกิมยิ่งนัก
อืม
ข้าจะไม่ยอม ให้พวกอสูรหมู่มาร ขึ้นมาถึงวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้ เราต้องจัดการมันแล้ว
โอ้ท่านพี่หน้าเดียวเลย ท่านพี่ต้องเรียน acting นะ อะไรอะเปเปอร์มาเช่
อันนี้ไงอาวุธประจำตัวเขาไง
เปเปอร์มาเช่อ๋อธนู
ธนูอะธนูเขาไงธนูเขาไง ตอนมาเปิดปากเมื่อก่อนเขาเอาธนูมา
อ๋อ
เมื่อกี้มีคลืดๆด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่ไม่แน่ใจอันนี้เปรตเหรอคะ
โอ้โหดูดิ
ยิ้มคือท่านพี่ยิ้มอย่างเดียวเลย
คลืดหน่อยนะ
ท่านพี่หน้าเดียวเลยอ่ะ
ท่านพี่ น้องหญิงว่าเราไม่ต้อง กังวลแล้ว
ไม่ต้องกังวลแล้วเหรอ
โอ้โห นี่
ท่านพี่เหมือนไม่พูดอ่ะ
แต่ น้องรู้สึกว่า
จะมีอะไรอีกหรือ
มันรู้สึก